สวัสดีครับ เรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งเรื่องนะครับ แต่เรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพ่อผมเอง นะครับ ขอย้อนกลับไปเมื่อ 37 ปีที่แล้วนะครับ พ่อผมเนี่ยเขาเป็นพ่อค้าเครื่อง คือเครื่องคูโบต้ายันมาที่มันเป็นเครื่อง ไถนา เครื่องสูบน้ำอ่ะนึกภาพออกเนาะ พ่อผมเนี่ยเขาก็จะเดินทางไป ต่างจังหวัดได้บ่อย ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเขาจะเดินทางบ่อยเลยนะเพราะว่าจะไปหาซื้อเครื่องตามชาวบ้านเพื่อจะมาขายที่แปดริ้ว คือในครั้งนั้นเนี่ยพ่อผมไปจังหวัดพิจิตร นะครับ จังหวัดพิจิตร แกก็ ระหว่างเดินทางมาทั้งวันทำงานทั้งวันแล้วก็เหนื่อยล้ากับลูกน้องสองคน นะครับ แกก็มาพักโรงแรมประจำเขา คือโรงแรมพิจิตร สมัยก่อนเนี่ย37 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นโรงแรมไม้2 ชั้นคือเก่าๆ พ่อผมบอกว่ามันเก่าอะนะสมัยนั้นน่ะโรงแรมเนี่ยแต่โรงแรมไม้ที่ใหม่ๆเนี่ยมันก็มีต่างจังหวัดนะ จังหวัดอื่นอะไรเงี้ยแต่พิจิตรในอำเภอเนี่ย ที่เขาไปเนี่ยมันมีโรงแรมเนี่ยโรงแรมเดียว37 ปีที่แล้วนะครับ พ่อผมเขาก็ พอถึงโรงแรมเนี่ย ก็ให้ลูกน้องให้เอารถไปจอดเลย พ่อผมก็ไปคุยกับพนักงาน มีห้องไหนว่างบ้าง เขาบอกมีเยอะเลย ก็พนักงานโรงแรมก็ ไปเปิดห้องให้รู้สึกห้องนั้นจะอยู่ชั้น2นะครับเป็นโรงแรมไม้นะ ก็รอลูกน้องมาแล้วก็ขึ้นบันไดไปแล้วก็ไปพัก ในห้องเนี้ยเป็นโรงแรมไม้ นะครับ ก็ พ่อผมบอกว่าวันเนี้ยรู้สึกแปลกๆคือพอเข้าห้องไปแล้ว รู้สึกมันเหมือนมีคนมองเขาอยู่ตลอดเวลาเงี้ยพ่อผมนะ เขารู้สึกแปลกๆพ่อผมก็ถามลูกน้องเฮ้ยมึง รู้สึกแปลกๆไหม ลูกน้องพ่อผมบอก ก็รู้สึกเหมือนกันพี่ เอ้ยวันนี้แปลกๆไหมหรือเราล้าเราคงล้าแหละมั้งไม่มีอะไรหรอก ก็เข้าไปนอนแต่ในห้องนอนเนี่ย มันจะเป็นเตียงคู่นะครับ ผมจะบอกให้เห็นภาพก่อน ส่วนห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่ปลายเท้า คือ ห้องน้ำกับประตูเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งเดียวกัน ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งซ้าย ประตูจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็พ่อบอกรู้สึกว่า เขาจะเริ่มนอนประมาณสัก ดึกแล้วคืนนั้นดึกแล้วประมาณสักเที่ยงคืน ได้นอนไม่ค่อยหลับ นะครับ ระหว่างที่แกเริ่มง่วงนะพ่อผมเนี่ย เขาก็ได้ยินเสียงในห้องน้ำเนี่ยมันเหมือนมีคนอาบน้ำอยู่ แล้วก็ถามลูกน้องไง สะกิดลูกน้อง เฮ้ยนอนยัง ลูกน้องพ่อผมบอก ยังเลยพี่วันนี้ไม่ค่อยง่วงสงสัยจะกินกาแฟเยอะ พ่อผมถามเฮ้ยมึงได้ยินเสียงอาบน้ำแบบ บอกลูกน้องบอกได้ยินพี่ แต่คงจะห้องอื่นละมั้ง ก็ไม่ได้คิดอะไรกัน ก็นอนต่อไปสักพักหนึ่ง พ่อผมก็ได้ยินเสียงอีก เสียงอาบน้ำอีกเสียงแบบมีคนแบบ อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเนี่ย คือพ่อผมก็คิดว่าเฮ้ย มันอีกห้องนึงหรือเปล่าวะ อะไรแบบเนี้ย แกก็เริ่มสงสัย แกเขาก็ ระหว่างนอนอยู่แกก็เริ่มแบบฟังแล้ว ว่าเสียงห้องน้ำเสียงอาบน้ำมาจากไหน ก็ระหว่างฟังเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูห้องน้ำมา พ่อผมก็เห็นเลยเขาบอกนะ เขาเห็นเลยแบบประตูอยู่ดีๆมันเปิดเอง พ่อผมก็เริ่มแบบ เฮ้ยไม่ค่อยดีละ ก็สะกิดลูกน้อง เฮ้ย มึงเดินไปดูในห้องน้ำหน่อยมีอะไรเปล่าวะ ลูกน้องพ่อผมก็ คือหลับไปแล้วก็งัวเงียงัวเงียก็ มีอะไรพี่ไม่มีอะไรหรอก แต่ด้วยความแบบเกรงใจเดี๋ยวผมไปดูให้ก็ได้พี่ ก็ลุกไปดู ไม่มีอะไรพี่ พ่อผมก็เฮ้ย มันความรู้สึกในใจแกนะแกรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆแล้วคืนเนี้ย พ่อผมก็นอนไม่ค่อยหลับ ระหว่างที่นอนไม่ค่อยหลับเนี่ย เขาได้ยินเสียงคนเดินเดินจากข้างนอกนะครับ จากข้างนอกห้องนะ คือตึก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  เดินมาจนถึงหน้าประตูห้องพ่อผมแล้วก็หยุด แล้วก็มีเสียงเคาะประตูก๊อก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  พ่อผมก็ ลุกขึ้นมานั่งแล้วแกนอนไม่ค่อยหลับ ใครเคาะวะ แกก็นั่ง แบบเฮ้ยกูจะเปิดดีหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ก็ไม่มีเสียงเคาะละมันก็เงียบไป พ่อผมก็ล้มตัวนอนใหม่ เขาบอกระหว่าง นั้นน่ะเขาเริ่มแบบมันดึกแล้วไงช่วงตี 2ละ ก็เริ่มง่วงละก็เริ่มเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มแล้ว เขาก็เห็นผู้หญิง มายืนอยู่ปลายเตียงเขาอ่ะแล้วก็มองมองเขา พ่อผมบอกระหว่างที่แบบเขาเคลิ้มเคลิ้มเขาก็เห็นเฮ้ย แบบ เห็นแต่พ่อผมขยับตัวไม่ได้เห็นผู้หญิง ยืนมองเขาอยู่เงี้ย แล้วค่อยๆเดินมาเดินมาแล้วก็ หัวค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพ่อผมเล่าให้ฟังนะพ่อผมก็ แบบ คือจะลุกก็ลุกไม่ได้เหมือนผีอำอ่ะประมาณนั้นน่ะ ก็จนแบบ แกแบบ พ่อผมก็นึกถึงหลวงพ่อโสธรปุ๊บแล้วก็หลุดไป นะครับแล้วก็หลุดไปเลย ทีเนี้ยพ่อผมก็งงเฮ้ยกูฝันหรือเปล่าวะ หรือว่า กูคิดไปเองหรืออะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบ แกก็กลัวนะแกก็เริ่มสับสนละพ่อผมเริ่มสับสนละ พ่อผมก็อ่ะมันคง ไม่มีอะไรมั้งพยายามที่จะไม่คิดอะไรหรอก ก็นอนไปเดี๋ยวก็เช้าละ ทีเนี้ยพ่อผมก็นอนไปอีก ทีนี้พ่อผมไม่เจอละลูกน้องพ่อผมเจอ ก็ระหว่างที่ ลูกน้องพ่อผมเนี่ยนอนอยู่เนี่ย แกก็ได้ยินเสียง อาบน้ำในห้องน้ำ แกก็ลุกขึ้นมานั่งเฮ้ยมัน จะเช้าแล้วไงเนี่ยพี่เขา อาบน้ำที่เตรียมจะออกจากโรงแรมแล้วเขาก็แบบ ด้วยคนตื่นมาก็งงๆ ก็หันไปมองพ่อผมอีกเตียงอ้าว พี่เขานอนอยู่นี่นี่ แล้วใครอาบน้ำในห้องน้ำวะ ลูกน้องพ่อผมก็เริ่มสงสัยแล้วจะเรียกพ่อผมก็เกรงใจเพราะ แกขับรถมาล้าแล้วลูกน้องพ่อผมก็เลยตัดสินใจเดินไปดู ก็ได้ยินเสียงอาบน้ำอยู่ แล้วพอเปิดประตูปุ๊บ เปิดประตูห้องน้ำปุ๊บ ก็ไม่เจอใคร ลูกน้องพ่อผมก็เริ่มกลัวแล้ว ก็เริ่มแบบเฮ้ยอะไรวะ แต่ว่าห้องน้ำมันก็แห้งเลยแต่เสียงอาบน้ำในห้องน้ำเนี่ยก็สงสัยเก็บความสงสัยนั้นก็ กลับเข้ามานอนใหม่แต่นอนไม่หลับแล้ว ระหว่างที่แกนอนไม่หลับเนี่ยแกก็ได้ยินเสียงคนเดินจากห้องน้ำมาเดินตึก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 จนถึงปลายตีนของเตียงลูกน้องพ่อผมเนี่ย ลูกน้องพ่อผมก็ใครวะ แบบใจไม่ดีแล้ว ก็ค่อยๆลุกลืมตามาเห็นผู้หญิง นั่งอยู่ปลายเตียง จากนั้นเนี่ยลูกน้องพ่อผมเนี่ยก็โวยวายพี่พี่อยู่ไม่ได้แล้วผีหลอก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 อยู่ไม่ได้แล้ว พ่อผมก็ตกใจผีไหนวะผีผีอยู่ไม่ได้แล้ว พ่อผมเล่าให้ฟังนะจากนั้นน่ะประตูอ่ะ คือประตูบานใหญ่เนี่ย นะเขาบอกเบียดเปิดประตูแล้วเบียดกันเลยเนี่ยเบียดกันเงี้ยเลยคือแบบ คือออกไม่ได้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ทั้งสองคนเบียดเบียดแล้วเบียดอีกออกไม่ได้จนออกได้ปุ๊บก็รีบวิ่งลงจากชั้นสองมาชั้นล่างเลย หน้าตาตื่นมาเลย พนักงานโรงแรมเขาก็อยู่มาเขาถามพี่เป็นไร ลูกน้องพ่อผมก็บอก ผีหลอกกันดิจะเป็นไรอ่ะ พนักงานก็แบบ ทำหน้างงๆอะไรเงี้ย ก็ มานั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย ทั้งคู่เนี่ยพ่อผมกับลูกน้องเนี่ยคือมาตั้งสติกันว่า เราเจออะไรวะ อะไรแบบเนี้ยก็เล่ากันว่าเฮ้ยกูเจออย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรเงี้ย ก็จนแบบ สงสัยไปถามพนักงานนี่ พ่อผมก็เดินไปถามพนักงาน เฮ้ยห้องนั้นมันมีอะไรปะเนี่ย พนักงานก็บอกไม่มีอะไรพี่ ใครมาก็ไม่มีอะไรหรอก ถามจริงๆมีอะไรเปล่าลูกน้องก็แบบ พนักงานโรงแรมก็ไม่อยากจะพูด ก็อึกอักอึกอัก พ่อผมก็บอก เล่าให้ฟังหน่อย ถ้าเล่าให้ฟังเดี๋ยวให้200จากนั้นพนักงานคือ200สมัยก่อนเนี่ย37ปีที่แล้วเนี่ยมันเงินมันเยอะนะ พักเดียวน่ะ พนักงานโรงแรมนั้นเล่าเลย ห้องนั้นนะพี่มัน เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมี นี่ มันมี สองคนผัวเมีย มีฝรั่งกับเมียไทยเนี่ยเขา เข้าไปพักในห้องนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ย คือเขาไม่รู้ทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้นะ เขาฆาตกรรม แล้วก็เอาศพเนี่ยไว้ ในห้องนั้นเนี่ย ก็จน พนักงานโรงแรมเขาก็งงว่า มาสองคนทำไมเหลือคนเดียวอะไรเงี้ย ก็สงสัยพอขึ้นไปดูปุ๊บก็เห็นผู้หญิงนอนเป็นศพแล้ว ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับระหว่างที่เดินทางไปซื้อเครื่อง เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นที่จังหวัดชัยภูมินะครับ30กว่าปีที่แล้วเนี่ยพ่อผมก็ เดินทางไปซื้อเครื่องทั่วเลย นะครับเที่ยวนี้ไปภาคอีสาน ก็ไปกับปู่ผม2คน นะครับ ช่วงนั้นพ่อผมบอกว่าไปซื้อเครื่องที่ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิแล้วก็เดินทางมาเส้นบัวใหญ่เพื่อจะกลับบ้าน รู้สึกว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าจะตีหนึ่งมั้งพ่อผมก็ถามพ่อว่าทำไมพ่อรีบกลับเกินน่ะ วันนั้นมันรีบพอได้เครื่องต้องรีบกลับเลยเพราะว่าลูกค้ารอที่บ้านเยอะ เมื่อ30กว่าปีที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเส้นบัวใหญ่ ของจังหวัดชัยภูมิเนี่ย มันจะเป็นสมัยก่อนเนี่ย30กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีเป็นป่าป่าบ้างแล้วก็ ยังไงอ่ะมีท้องนาบ้างอะไรเงี้ยพื้นที่การเกษตรอะไรเงี้ย รู้สึกว่าจะเป็นช่วงตีหนึ่ง นะครับสมัยก่อนถนนมันจะเป็นแค่2เลนเนาะแต่ว่าเป็นลาดยางแล้วนะ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ พ่อผมก็มากับปู่2คนช่วงตีหนึ่งเนี่ย บรรทุกเครื่องมาเต็มเลย เขาก็ขับไปสักพักหนึ่งเขาเห็นผู้หญิงอ่ะ เดินอยู่ข้างถนน เขาก็นึกอยู่ในใจว่า ใครเขามาเดิน ตอนตีหนึ่งวะเนี่ยเขาก็คิดอยู่ในใจแล้วขับไป ก็ไม่ได้คิดอะไรขับรถต่อไป ก็สักพักหนึ่ง ก็เห็นผู้หญิงเนี่ย เดินอยู่อีกแล้วเดินหันหลังอยู่อีกแล้ว พ่อผมก็เริ่มเอะใจแล้วให้มัน คล้ายๆคนที่แล้วเลย ก็จนขับไป อีกสักพักหนึ่งแหละ รู้สึกว่าจะขับไปประมาณสักพักหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่าถนนเนี่ยนะเส้นบัวใหญ่เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคือมันมืดเลยไม่มีไฟทางเลยคือรอบข้างก็จะเป็นแบบป่าแล้วก็ท้องนาอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณนั้น30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย พ่อผมบอกว่ามีรถพ่อผมเนี่ยวิ่งอยู่คันเดียว สมัยก่อนเนี่ย ก็แสงไฟมันก็สว่างเลยนะ ก็เห็นผู้หญิงเนี่ยผมยาว ยืนอยู่แบบ ยืนอยู่กลางถนนน่ะเห็นแบบตะไกลเลย แต่พ่อผมมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งแต่ก็สามารถที่เบรกได้อะ พ่อผมก็ถามปู่ พ่ออะไรอ่ะ ปู่เขาบอกเออมึงชนไปเลย ไม่ต้องจอดหรอกมึงชนไปเลย พ่อผมก็ขับมาเนี่ยก็เห็นผู้หญิงผมยาวชัดเลยนะ ก็ตัดสินใจชนเลย พอบอกถ้าเป็นคนน่ะ ตาย คือแบบไม่เบรกเลย พอผมบอกว่าเชื่อป่ะ คือเห็นผู้หญิงผมยาวเนี่ย คือชนปุ๊บเนี่ยเหมือนชนลมเลย ไม่โดนอะไรเลย พ่อผมแบบโอ๊ยตกใจเลยแบบ ก็ถามปู่ผมพ่ออะไรอะไรปู่ผมก็บอกกับผีไง มึงไม่เห็นนะ พ่อผมก็แบบ แกงงอ่ะแกไม่เคยเห็นแบบตัวเป็นๆแบบชัดขนาดเนี้ยคือแบบแกงงเลย ก็ ส่วนปู่ผมเนี่ยผมจะเล่าก่อนปู่ผมเนี่ยนะเขาเป็นคนไม่กลัวผีเลยแกเป็นคนโบราณไง ปู่ผมเขา บวชพระเนี่ยมา5 พรรษาแล้วก็เป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อเสือเนี่ยแกก็สมัยก่อนเนี่ยแกก็ธุดงค์ในป่า ปู่เขาก็เล่าให้ฟังเล่าให้พ่อผมฟังกูเจออะไรมาเยอะเจอยิ่งกว่านี้อีก กูรู้แล้วเห็นตั้งแต่เดินแล้ว แล้วพ่อผมก็ถามว่าพ่อเห็นด้วยเหรอเห็นดิกูเห็นแล้ว กูกล่าวว่าถ้ามันฝางถนนเนี่ยก็ให้มึงชนเลย ปู่ผมก็ แกก็มั่นใจด้วยประสบการณ์ บวชมานานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ซื้อเครื่องเหมือนกันเนี่ย ต่อเลย อันนี้ภาคเหนือ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวัดไหนนะครับ ก็รู้สึกว่า ช่วงนั้นพ่อผมจะไปลูกน้องคนหนึ่งแล้วก็น้องชายพ่อผมอีกคนหนึ่งแล้วก็ เพื่อนพ่อผมอีกคนหนึ่ง ก็รวมกันเป็น4คน รู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยพ่อผมเขาเดินทาง ช่วงตีหนึ่ง คือช่วงตีหนึ่งนะ ภาคเหนือเนี่ย ก็ขับไปตีหนึ่งเพื่อจะกลับบ้านนะคือซื้อเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตีรถกลับเลยก็ตีหนึ่งเหมือนกันแต่ภาคเหนือ นะครับ แกก็ล้าแล้วพ่อผมว่าขับไม่ไหวแล้วเว้ย เดี๋ยวต้องหาปั๊มพักก่อน พ่อผมก็ขับไปสักพักหนึ่งก็เจอปั๊มคือมันจะเป็นปั๊มเล็กๆนะสมัยก่อนเนี่ย30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยปั๊มต่างจังหวัดจะเป็นปั๊มเล็กๆแล้วเป็นหลอดไฟนีออนก็เข้าไป จอด หาที่จอดตรงแบบใกล้ๆห้องน้ำจะได้อาบน้ำอาบท่าได้ตื่นเช้ามาอะไรเงี้ย ก็ขับไปนอน ก็พ่อผมเนี่ยเขานอนในรถแล้วก็ลูกน้องพ่อผมกับน้องชายแล้วก็เพื่อนพ่อผมเนี่ยนอนหลังรถ นอนท้ายกระบะเนี่ย3 คนเลย นะครับ3 คนเลย คือเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกกันนะ เดี๋ยวจะนึกไม่ออกนะว่าเฮ้ยว่านอนได้ไงว่ากระทุกเครื่องมา คือกระบะรถพ่อผมเนี่ยเขาจะมีคอก แล้วเที่ยวนั้นน่ะได้เครื่องมาแค่แบบ แค่เต็มรถอะชั้นเดียวอะ แล้วก็รถมันมีคอกเนาะแล้วเขาก็เอากระดาษอะไรรองทับเครื่องเนี่ยเพื่อจะนอนไปก่อนอะเพื่อแบบนอนยืดเส้นยืดสายไปก่อนอะ ประมาณนั้นเดี๋ยวก็เช้าแล้วลูกน้องพ่อผมกับ น้องชายพ่อผมแล้วก็เพื่อนพ่อผมเนี่ยเขานอนกัน3 คนท้ายรถเนี่ยนอนทับเครื่องเนี่ยเอากระดาษปูเนี่ย ระหว่างที่นอนนอนนอนอยู่เนี่ย3 คนเนี่ย เขาก็เห็น แบบเงาอะไรดำๆวะ อยู่ปลายเท้าเนี่ยอยู่ปลายเท้าเขา3 คนเนี่ยเขาก็ลุกมามอง ก็ไม่มีอะไรคงตาฝาดมั้ง เราคงง่วงนอนแล้วเขาก็คุยกัน3 คนเขาเห็นกัน3 คนเลยนะ ก็คุยกัน พ่อผมก็ระหว่างนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงคุยอะไรกันลั่นๆแล้วก็ เปิดกระจกมา คือเปิดกระจกมามองว่าเฮ้ยมึงไม่นอนเหรอ ก็นอนแล้วไม่มีอะไรแล้ว พี่นอนไปเถอะน้องชายพ่อผมก็บอกพ่อผมก็นอนต่อไป จากนั้นก็3คนเนี่ยเขาก็นอนอีก ระหว่างที่นอนอยู่ 3คนเนี่ยเขานอนอยู่เขาโดนดึงขา เกือบตกรถมาเลยพร้อมกันเลยนะ3คนอ่ะทันทีก็ร้องลั่นเลย ก็บอกพ่อผมเฮ้ยเพื่อนพ่อผมเฮ้ยเฮ้ยกลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะไปเถอะไปเถอะไปเถอะ อะไรแบบเนี้ยพ่อผมก็ตกใจเฮ้ยอะไรวะโจรหรืออะไรวะ เออไปเถอะไปเถอะ ก็พ่อผมก็สตาร์ทเครื่องก็ ออกไปเลยแต่ระหว่างที่ออกเนี่ย พ่อผมก็มองให้ปั๊มมัน นี่มันปั๊มร้างนี่หว่าอะไรเงี้ยก็ออกไป แต่ผมลืมเล่านะว่า3คนเนี่ยก็มานั่งอัดกันใน ไอ้นี่เลยในรถเลยรถตอนเดียวนะอัดกันเลยนะตัวใหญ่ๆอัดกันเลย ระหว่างขับก็เล่าเฮ้ยมึงเจออะไรวะพ่อผมก็ถาม ผีแม่งมาดึงขาดิดึงล่วงกันพร้อมกันเลย3คนเกือบตกรถอ่ะ แล้วก็น้องชายพ่อผมก็บ่น เฮ้ยทิศ แวะปั๊มร้างอ่ะทิศไปดูเลยเหรอ เอ้ากูเห็นมีไฟมีไฟแค่ดวงเดียวไม่มีคนเลยแต่ระหว่างที่เข้ามาเนี่ยพ่อผมเห็นแบบ เป็นผู้หญิงเลยเหมือนแบบเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเงี้ย2คนเงี้ยเหมือนแบบเด็กปั๊มอยู่เงี้ยพ่อผมก็ไม่คิดอะไร ก็เห็นแบบนั้นน่ะ แต่ว่า3คนเนี่ยเห็นว่ามันเป็นปั๊มร้างอ่ะ ก็อยากจะบอกพ่อผมเนี่ยก็คงแกคงง่วงจัดคงไม่มีอะไรมั้งมันมีแสงไฟ ก็ถ้าปั๊มมันปิดมันก็ต้องปิดรั้วนะ อะไรเงี้ย ก็ระหว่างคุยกันแบบปั๊มร้างนอนไม่ได้ไงก็บ่นกันใหญ่เลย ก็เนี่ยมันเป็น ระหว่างเดินทางเนี่ยบางครั้งมันก็เจออะไรแปลกๆเนาะก็แบบก็เหลือเชื่อเหมือนกันอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมเองก็เดินทางก็มีเจอคล้ายๆอย่างนี้บ้างเหมือนกันนะครับ อันนี้เล่าของประสบการณ์พ่อผมก่อนเขาบอกว่าฝากมาเล่าทีนะครับ ก็ใครชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ